จังหวัดสตูลเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ทางภาคใต้นะครับผู้ชมที่ดินดีอากาศดีและเป็นแหล่งปลูกไม้ผลที่มีคุณภาพด้วยนะครับนอกจากทุเรียนและจำปาดะแล้วนะครับตอนนี้ในพื้นที่นะครับกำลังนิยมปลูกลำไยคริสตัลผลไม้พันธุ์ใหม่ที่น่าสนใจครับนี่เป็นผลไม้ที่ชื่อว่าลำไยคริสตัลคุณผู้ชมครับที่คุณสุจินหมื่นแก้วชาวสวนผลไม้บ้านเกาะเนียงหมู่ที่ 4 ตำบลควนโพ อำเภอเมืองจังหวัดสตูลประสบความสำเร็จในการปลูกและกำลังให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจด้วยนะครับลำไยคริสตัลเป็นผลไม้สายพันธุ์ที่เกษตรกรนิยมทดลองปลูกและเริ่มให้ผลผลิตครับลักษณะผลใหญ่นะครับใหญ่กว่าลำไยทั่วไปเนื้อแน่นหวานและเปลือกหนาด้วยปกติเขาบอกว่าเมื่อปลูกแล้วประมาณ3ปีขึ้นไปหรือว่ามากกว่านั้นนะครับตามสภาพพื้นที่ลำไยคริสตัลก็จะให้ผลผลิตเฉพาะสวนคุณสุจินเนี่ยช่วงนี้ลำไยคริสตัลกำลังเริ่มสุกครับและคาดว่าพร้อมจะเก็บเกี่ยวได้ในเดือนมิถุนายนนี้ครับ
ก็สั่งพันธุ์มาปลูกลองปลูกก่อน
อ๋อ
ปลูกมาก่อนหน้านี้ประมาณ8
อืม
ปีอะค่ะต้นพันธุ์มันจริงๆอะค่ะ
อืม
ที่ว่าอยู่ในสวนใหญ่ทุเรียนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้ทีหลังก็เอาเม็ดมาขยายพันธุ์ปลูกเอง
อืม
ค่ะที่เห็นทั้งหมดนี่คือขยายพันธุ์เองปลูกเอง
ค่ะโดยใช้เม็ดเหรอคะ
ตอนหลังเนี่ย ใช้เม็ดค่ะ ใช้เม็ดเพาะไม่ยากค่ะ
อืม อืมดูแลยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ มันเป็นพืชที่ว่าดูแลง่ายมาก
อืม
แมลงก็ไม่ทำอะไรมันเลย เหมือนว่ามันจะมีเกราะป้องกันตัวเหมือนลูกมันก็เปลือกมันจะหนาแล้วก็แข็งไม่มีอะไรเจาะได้ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะเราเริ่มขายบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะ ตอนนี้มันเหมือนว่าไอตัวลำไยคริสตัลนะคะ มันเป็นที่รู้จักไม่แพร่หลายพูดถึงนะคะ
อ๋อคนยังทานไม่เป็นเหรอคะ
ค่ะ แต่ว่าก็พยายามแจกจ่ายญาติญาติเพื่อนเพื่อนให้ชิมชิมกันไปค่ะ แล้วก็ปากต่อปากก็จะได้บอกว่าเออรสชาติมันดีอย่างนู้นอย่างนี้ต่อไปก็เพื่อว่าเราจะได้ขยายเป็นทำตลาดได้นะคะ เพราะ
ตอนนี้เรามีอยู่กี่ต้นได้คะ
ที่ปลูกไปแล้วประมาณ20 ถึง 30ต้นค่ะ แต่ที่ให้ผลแล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ
อืม อืมค่ะต้นหนึ่งนี่ประมาณให้ประมาณสักกี่กิโลได้คะต่อต้นตอนนี้
อันนี้แล้วแต่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ มันออกตามจำนวนยอดของมัน ถ้ามันมียอดเยอะก็ออกเยอะอย่างต้นนี้นะคะ ยอดมันเยอะเห็นไหมมันก็ออกตามยอดเลย
อืมค่ะ
ทุกยอดเลย คาดว่าสัก1 เดือนน่าจะเก็บได้รุ่นหลังเนี่ยค่ะ
จะปลูกผสมผสานด้วยใช่ไหม
ก็ ใช่ปลูกผสมผสานแต่ที่ จะถ้าจะทักมาก็พี่มีเพจนะคะสวนลุงเทพค่ะทุเรียนสวนลุงเทพค่ะ ชื่อเพจ
ลำไยคริสตัลเนี่ยเป็นอีกพืชชนิดหนึ่งที่น่าสนใจครับเนื่องจากว่าดูแลง่ายครับโรคแมลงเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็เป็นพืชตัวใหม่ที่ว่ายังไม่มีใครเริ่มปลูกเริ่มทำนะครับก็ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสตูลเนี่ยก็เบื้องต้นก็จะเป็นในส่วนของการช่วยประชาสัมพันธ์นะครับแนะนำพืชตัวใหม่ เพื่อว่าให้ลูกค้าหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ย ได้รู้จัก พืชชนิดนี้มากขึ้นนะครับเพื่อเป็นช่องทางในการตลาด ที่ว่ากว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนถัดไปเนี่ยเดี๋ยวทางสำนักงานเราเนี่ยจะมาในส่วนของการแนะนำในเรื่องของมาตรฐานการผลิตพืชนะครับในส่วนของมาตรฐาน GAP
คุณผู้ชมครับสาเหตุหนึ่งที่ลำไยคริสตัลให้ผลผลิตดี เพราะว่าสภาพพื้นที่บ้านเกาะเนียงตำบลควนโพที่สตูลเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับล้อมรอบด้วยเขาหนองปลักพญาและเขาตระยาบังสารวมถึงสภาพอากาศที่เหมาะสมด้วยครับชาวบ้านจึงนิยมปลูกผลไม้แบบผสมผสานนะครับเช่นทุเรียนหลายสายพันธุ์กระท้อนจำปาดะรวมถึงลำไยคริสตัลผลไม้น้องใหม่ที่กำลังให้ผลผลิตเหมือนสวนคุณพี่สุจินนี่แหละครับคือปลูกลำไยคริสตัลปนกับผลไม้ปนกับสวนทุเรียนแบบผสมผสานท่านใดนะครับสนใจวิธีการปลูกลำไยคริสตัลสามารถเยี่ยมชมและสอบถามรายละเอียดได้นะครับทางเพจ Facebook สวนทุเรียนลุงเทพครับอยู่ที่จังหวัดสตูลครับ